เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ พาดูตลาดนัดตรงทะเลนะจ๊ะเนาะวันนี้มีตลาดนัด ตลาดนัด เดินตลาดนัดด้วยกันเพื่อนๆ ตลาดนัดตลาดนัดจ้าเพื่อนๆจ้า อยู่ตรงทะเลนี่เลยจ้ะ อยู่ตรงทะเลเลยมาดูตลาดนัดกัน ตลาดนัดค่ะเพื่อนๆ แดดเริ่มลม แดดเริ่มไอ้นั่นแล้ว อุ้ยทองทองพี่น้องทอง <laughs> ทองทอง นะตลาดนัดทองจะทอง เอ้า
Also im Prinzip wie meine nur in
อุ้ยใครนั่งอยู่นี่พี่น้อง ฮะ ใครนี่พี่น้อง ฮะใครนี่พี่น้องใคร โอ้ยใครนี่สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ กลับบ้านนะเหนื่อยแล้วพี่น้องเดินเดินลุยทรายเหนื่อยแล้ว กลับบ้านแล้ว ตลาดนัดค่ะพี่น้อง เสร็จจากทะเลก็มาเดินตลาดนัดกัน แต่พวกเราไม่ได้ลงทะเลนะเพื่อนๆ ไม่ได้ลงทะเลชุดเด็กชุดเด็ก ชุดเด็กชุดเด็ก คนเขาก็ชอบซื้อเนาะ เราไม่ซื้อหรอกเอาไว้กลับเมืองไทยซื้อ ตลาดนัด เฮ้ยมีผลไม้ด้วย <laughs> มีผลไม้อยู่ร้านหนึ่งพี่น้อง ดู ลูกนะ สวยๆ โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะจบแค่นี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทิลีนะเด้อสวัสดีค่ะ